เรียกว่าเป็นครอบครัวที่หลายคนเอ็นดูสำหรับยุ้ยญาติเยอะ นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ ที่ควงสามี พี่เล็ก และลูกชาย น้องลูกทุ่ง มานั่งพูดคุยเปิดใจในรายการทีวีดัง เกี่ยวกับการใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบบ้านๆที่ต่างจังหวัด แต่หลังจากการออกรายการผ่านไป กลับมีช็อตที่ทำเอาแฟนๆ หลุดโฟกัสกันยกใหญ่ เมื่อยุ้ยโพสต์เบื้องหลังพร้อมแคปชั่นชวนขำว่า รายการเขาออกใหญ่โต ดูผัวฉันใส่รองเท้า แล้วรายการก็ดันชอบซะด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า และสิ่งที่ทำให้แฟนๆ พากันคอมเมนต์สนั่น ก็คือพี่เล็ก ปรากฏตัวในรองเท้าแตะหนีบสุดชิล ที่ตัดกับบรรยากาศความเป็นทางการของรายการได้อย่างน่ารักธรรมชาติ งานนี้แฟนคลับต่างแห่ชื่นชมถึงความสมถะ เรียบง่าย ไม่ประดิษฐ์ แถมยังเอ็นดูในความเป็นกันเองของครอบครัวนี้ หลายคนบอกว่าพี่เล็กเป็นผู้ชายที่สุภาพ อบอุ่น และเป็นคู่ชีวิตที่น่ารักของยุ้ยญาติเยอะอย่างแท้จริง คอมเมนต์ยังมีทั้งการชื่นชมในความรักที่จริงใจของยุ้ย รวมถึงความสดใส ไร้มลพิษของน้องลูกทุ่ง ที่ทำให้ใครได้ดูคลิปก็ยิ้มตามแบบหยุดไม่อยู่ บอกเลยว่ารองเท้าแตะคู่นี้ไม่ได้ทำให้เสียลุค แต่กลับสร้างเสน่ห์และรอยยิ้มให้กับแฟน ๆ ได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว